สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่นะคะสวนหญ้านะคะ นี่ที่เราตัดไว้แล้วนะคะ อืมพลายสวนของเราวันนี้มาล่อนนะคะล่อนโต ที่มีวัชพืช ปกคลุมอยู่นะคะถ้างั้นก็ หญ้าก็จะไม่เกิดนะคะ วันนี้เรา หามอไซค์มานะคะสองควานไม่อยู่ นี่ค่ะ องคลักษ์ก็มานะคะรอดูนะครับมีใครมาด้วยนน ดูค่ะ ปั่นจักรยานมาจากบ้านนะคะจากซุ้มโอ้โหโอ้โห ไม่ธรรมดาครับโอ้โหสุดยอดมากเลยเบรกดูเบรก <laughs> คุณใช้อะไรเบรกครับ
สวัสดีครับ
ใช้อะไรเบรก
ขาครับ
โอ้ใช้ขาเบรกนะครับ เป็นยังไงบ้างระยะทางหนึ่งกิโล
ไกลมาก
ไกลมาก เพราะว่าต้องถีบขึ้นเนินใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ถีบจนจนกางเกงหลุดตูดเลยครับนุ่นไขมันสลาย
แม่แม่
ครับ
ช่วยวัดกางเกงให้หน่อยสิ
โอ้มัดกางเกงถีบจักรยานมากางเกงก็หลุดตูดใช่ไหม วันนี้จะมาช่วยอะไรครับ
ช่วยอยู่นิ่งๆช่วยอยู่นิ่งๆครับ
ฮะ โอ้ช่วยอยู่นิ่งๆทำไมถึงช่วยอยู่นิ่งๆ เพราะอะไรโอ้เหนื่อยเหนื่อย ตอบไม่ไหวครับ
ล้าน
อ่า เราไปดูหน่อไม้ปะว่ามีหน่อไม้ไหมเอาเอาถือน้ำมาด้วย มาถึงก็กินน้ำเลยนะคะโดนจักรยาน ถีบมาปั่นมากับ น้องกาแฟ ใช่ไหม ก็ใครมาถึงก่อน กาแฟมาถึงก่อนแม่เห็นกาแฟมาถึงก่อน <laughs> แพ้เจ้ากาแฟ อ่ะ ทีแรกว่าจะมาช่วยสองควานตัดหญ้านะคะแต่ว่าไม่ใช่สองควานไม่ได้ตัดอยู่นี่นะคะ
จอดอยู่ไหน
ไปตัดอยู่บ้านพี่เต้ยหนู
ครับ ก็ก็มันถึงเนินเลยขึ้นพอดีเลย
ฮะ
มันถึงเนินขึ้นหน่อยกาแฟมันวิ่งเนาะ
เหรอ
มันเหนื่อย
โอ้ยกาแฟวิ่งหนี แฟวิ่งเร็วกว่าจักรยานใช่ไหม
ทุกคน ใช่เพราะมันขึ้นเนินอยู่แล้ว
โอ้เพราะมันขึ้นเนิน อ่ะเดี๋ยวเราแวะดูหน่อไม้นะคะว่าจะมีหน่อหรือเปล่า พอจะได้อ่าเมนูเย็นนี้หรือเปล่า
แม่ยังไม่มีเลย
ก้มดูสิ ไปดูฝั่งนู้นหน่อย
ครับ
มีไหมครับ เพราะว่าหน่อไม้ช่วงนี้คนก็ตกงาน อ่า น่าจะคนเข้าเยอะ แล้วฝนก็ทิ้งช่วงนะคะไม่มีเลย
ไม่มีอ่ะแม่
เออไม่มีเลย กอนี้ก็ไม่มีนะคะ ก็นี่ก็ไม่มี โอ้ยมันแรงนะคะฝนไม่ตก
มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ แรงมากจนหน่อไม้ไม่ขึ้นเลย อืมนี่ก็ไม่ขึ้น แรงมาก นี่ก็จะเป็นสวนหญ้าของเรานะคะนี่ ที่ตัดไปแล้ว
แล้วก็เกิดใหม่
มันก็ขึ้นมาใหม่นะคะ แปลงนี้น่าจะหยอดปุ๋ยแล้วนะคะ
มาครับไปดูอีกตรงนี้
นู่นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะคะ
มา อันนี้ของใคร
<laughs> ใครปลูกไว้ไม่รู้
ลุงหรือเปล่า
สงสัยลุงปลูกไว้ ปลูกกอไผ่ แปลงนี้สูงแล้วนี่ พอตัดกินแล้วนะคะนี่แปลงนี้ หญ้าก็เริ่มสูงแล้ว
ของเราเหมือนกันนะ
ของเราเหมือนกันครับของเรา นู่นจาก จากทางนะคะข้างทางลาดยาง มาจนนู่นสุดตรง ต้นสะเดานู่นค่ะต้นสะเดานู่น
ไม่รู้สึกตรงนี้
นู่นครับ สวนนั่นแหละ
อืม มองให้แรงขนาดนี้เนี่ย
ฮะ อย่ากินเยอะเอามาดูสองกอนี้ถ้ามีก็มีถ้าไม่มีก็ ไม่มีละ เพราะว่าฝนทิ้งช่วง
เฮ้ยเจอหน่อนึง
โอ้ยหนอแค่นั้นทำไงจะมีเพื่อนมัน ไปให้มันโตอยู่นั่นแหละ
เย้ ให้มันโตเติบใหญ่ ตอนนี้เขาก็มองเห็นง่ายสิ
เพราะว่า มันไม่มีเพื่อนจะไปเอาไปหนอนเดียวน้อยๆก็ไม่พอกิน มาดูกอนี้เร็ว ไม่มีมีกอหน่อยๆแขนง อ๋อไม่มีค่ะไม่มีแรงมาก นี่ค่ะดูนะคะสภาพ สวนหญ้านี่ค่ะถ้าใครไม่ดูแล นี่ไม่ใส่ใจดูแลก็จะเป็นสภาพนี้นะคะดู
มีสองหน่อแต่มันเล็กอยู่
หญ้าที่ตัดกินก็ไม่ค่อยมีนะคะ พอจะตัดยากแบบนี้คือต้องลงทุนปลูกใหม่นะคะแบบนี้
แม่
ครับ
มาเจอสองหน่อเล็ก
โอ้ไม่พอกินหรอก ฝั่งนี้จะเป็นของเรานะคะนี่ของเราถึงถึงส่วนนี้นะคะ นี่พอเราหมดสวนที่ควานเล็กร่อนอยู่เราก็จะมาตัดสวนนี้นะคะนี่ เพราะว่าต้นก็เริ่มแก่แล้ว หน่อใหญ่หรือหน่อเล็ก
หน่อเล็กสอง
โอ้ยหน่อเล็กไม่เอาลูกไม่พอกิน
มาดูสุดหนัง
ไหน
น่ารักดี
แวนอยากให้มาดู มันไม่พอกินลูก อยู่ไหน โอ้สองหน่อเล็ก
เดี๋ยวรอให้มันโต
ๆเออรอให้มันโตคนอื่นเขาก็มาเอาไปก่อนนะครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรเอาเอาฟางพวกนี้ถมไว้ก่อน
ไม่เป็นไร โอ้ถมไว้เอาไว้ให้เขากินไป
ไม่
มันน้อยมันน้อย
ไม่ฟางมันต้องถม
ถมไว้เอา ถมไว้เขาก็เขี่ยเหมือนเดิม
จะปล่อยให้เขา
ถ้าเราเอาไปมันก็ไม่มีเพื่อน เออถมพอแค่นั้นแหละ ไปะ เดี๋ยวเราก็ ให้คุณพ่อร่อนหญ้าเสร็จแล้วก็ กลับบ้านไปทำความสะอาดช้างต่อนะคะ โอ้นั่นไม้แทงเออเออ ไปไปบ้านกันต่อเลยเนาะ
อยู่ตรงนี้มีสองหน่อตรงนั้นมีหนึ่งหน่อ
ตอนนี้เราได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะคุณพ่อร่อนหญ้าเสร็จแล้ว อ๋อตอนนี้หมูแบรนด์นำไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะคุณพ่อรออยู่ฝั่งนู้นค่ะให้หมูแบรนด์นำก่อนนะคะ อ่าตอนนี้เราก็ ละ โอ้ <laughs> คุณพ่อแล้ว หมูแบรนด์ตอนนี้นำริ้วเลยค่ะนำริ้วเลย อ่า จะทันตอนไหนนะครับ กาแฟก็วิ่งตาม ไปรอเจ้ากาแฟเลยนะครับตอนนี้ ไม่เร็วจัง ลงเนินเลยนี่ นอนไปนะคะถีบขึ้นเนินนะคะนี่ แต่ตอนนี้ขนาดมอเตอร์ไซค์ยังตามไม่ทันเลย speed ขนาดไหนนี่ เห็นยัง นู่น เห็นดำๆนะคะนู่น โอ้ แบรนด์ของเรา speed เร็วมาก ระวังระวังครับกระโดดขึ้นกระโดดขึ้น โอ้ย โชเฟอร์เราไม่มีหยอดเลยครับ กระโดดอย่างนี้นะ มือเดียว อ๋อดูทำไม ทีมกลางทางเลยดูสิ ใส่หมดแรงแล้วครับเครื่องเริ่มไม่ไปแล้ว โอ้เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> ต่อด้วย เอาเดี๋ยวเราไปรอที่บ้านดีกว่านะ ค่ะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ อ่ามาถึงซุ้มแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านักปั่นของเราถึงไหนแล้ว ต้องรอดูนะคะ แรงยังดีอยู่หรือเปล่าปั่นมาถึงหรือเปล่าแล้วจะได้จูงรถมานะคะ หรือว่าจะมาทางนู้น หรือว่าจะมาทางนี้นะคะ ลุ้นกันนะคะลุ้นกัน โอ้มาจนได้ครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด เพราะว่าระยะทางไกลพอสมควรนะคะแล้วก็จักรยานก็ คันเล็กนะคะคันเล็กเกินตัว ไม่สมกับตัวนะคะจักรยานดูล้อเล็กนะคะจักรยานของเด็กสามขวบ โอ้โหดูหน้า โอ้ยเป็นยังไงครับ โอ้เหนื่อยมาก อาก็อยากปั่นจักรยานเนาะสลายไขมันดีไหมครับ ได้เหงื่อดีไหม โอ้ดีมากไหนพูดดังๆเนาะ
ดีมากครับ
โอ้โหจิบจิบใช่ไหมครับแค่นี้
มันได้จิบจิบแล้ว
โอ้มันไม่จิบจิบแล้ว <laughs> โอ้หมดแรง เออไหนโชว์พลัง เยอะ โชว์พลังเลยครับ กว่าจะมาถึงนะคะดู ผมมาถึงก็ไปถามคุณลุงเลยว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> เราไปสวนหญ้ามา อ่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมาดูแลช้างต่อนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดตอนนี้เป็นเวลาน่าจะสี่โมงเย็นแล้วนะคะ นี่ที่เราถ่ายทำไว้นี่ ส่งควานเรา สรุปไปตัดหญ้าอยู่ที่บ้านควานเต้ยนะคะ นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับโอ้นักปั่นของเราหอบมากเลยครับ เข้าห้องแอร์แล้วใช่ไหมครับ ฮะเข้าห้องแอร์แล้ว <laughs> ปั่นจักรยานมาร้อนๆนะคะเข้าห้องแอร์แล้ว โอ้ฝากช่องได้ไหมคะ โอ้ไม่ไหว
ถ้าเหนื่อยเหนื่อยนะพ่อเราก็ไม่เหนื่อย
<laughs> โอ้ โอ้พ่อเขาไม่เหนื่อยใช่ไหม
เออไม่เหนื่อยดูหัวแตกอ่ะ
พ่อ พ่อเขาล่อนหญ้าเนาะ
พ่อเขาไม่เหนื่อยหรอก
อ่ายังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ